ใหม่แม่งยังกับมือถือ Android ยุคยุคเก่าอ่ะเพลงอ่ะเปิดนานๆแล้วเครื่องค่อยๆกระตุก
เฮ้ย
ใช่ใช่พี่ปัญหาคืออย่างนั้นแหละ
เหี้ย เครื่องมึงนี่ มือถือ Android ยุคเก่าชัด
บ้าจริง
ๆเอ๊ะหรือยุคใหม่แม่งก็ยังเป็น
ๆอืม
ของอ่านนี่ใช้สี่ชิ้นปะ
ก็ติ่งแต้ม สี่ครับ
ไม่รู้แหละ
อันนี้เล่นคาตานะหรือดาบใหญ่นะ
ดาบใหญ่ผมเล่นผมเล่นทั้งคาตานะทั้งดาบใหญ่อะฟอสครับ
ไอ้ไอ้ถ้าถ้าเป็นดาบใหญ่เคยใช้ดาบฟัตฟัตลิสเหรอ
ผมใช้ฟาตาลิสนะ
เฮ้ยพี่ดาบโล่ไงพี่ฟันหนึ่งทีแล้วก็พี่ก็เก็บพี่ก็ฟันแล้วเก็บกันเก็บฟันเก็บ
โอ้ยโคตรน่ารำคาญเอาไอ้เหี้ยแม่งกดผิดไอ้สัตว์เอ้ยส่งสติกเกอร์
นะ
แล้ว
เฉย
<laughs>
เออ แล้วมันได้คีย์เท่าไหร่อ่ะชุดอันนะ
ถ้าเป็นใช้แกมมามัน รู้สึกไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ชุดคีก็ได้คีเต็มสามเลยครับ
ก็ไกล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  ตัวมันเล็กจังเลยคืออะไรครับเนี่ย
คือกำลังสงสัยอยู่ว่าไอ้ชักคีมันอ่ะ
อือหือคือดีเลยคือดีเลยชัดๆเลย
มันการันตีดอกแรกว่าคีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะ
ถ้าต้นมีคีย์ลบอยู่ก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ถ้าแก้คีย์ลบไปแล้วก็จะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ลืมล็อกเป้า
ของอันทำทำคีย์ได้เท่าไหร่อ่ะใช้ดาบฟาตาลิสแล้วอ่ะ
มันเล็งเขาอยู่มันเล็งเขาอยู่ มันยังไม่เลิกเล็ง
ผม มีมีค่าคีย์ติดตัวอยู่ที่สิบ
ขอสไลด์เออเฮ้ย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  เฮ้ย บ้าจริง
แต่ถ้าเป็นบิวบิวของบาสจะมีค่าคีย์เยอะกว่าผมอีกยี่สิบแต้มเพราะว่าของบาสได้จากไอ อาร์คิเตเตอร์กับใส่ที่ไอเต็ม
อ่า
มันจะได้มากกว่าผม ยี่สิบ ของผมมันอยู่ที่สิบ
เอ้า ไม่ได้ดังใจ
ยังไม่ได้ทำเลย
แต่คีย์ติดตัวของบาสเริ่มต้นมัน
อี
อ้าอ้าทำไมขึ้นไปที่หัววะ
จะยี่สิบใช่ไหมแล้วแล้วรออาร์คิเตอร์ติดถึงจะเป็นสามสิบ
ปกติมึงขึ้นปีกไม่ใช่เหรอ
อ่า
โอ้ย
อะไร ถ้าว่าจะต้องผิดของบาสมีของบาสมีอักเมนไหมครับ
บ้าจริง อือหือ
อ่าผมก็ใส่ augment ที่อาวุธไงใส่เพื่อแก้คีย์ลบแต่ผมใส่แค่หนึ่งเพราะว่าต้องการแค่สิบสิบแรกเพราะใส่อีกอันหนึ่งแม่งไม่คุ้มละ
อยากได้สไลด์มึงก็ไม่สไลด์
แม่งขึ้นแค่
อ๋อ
ไอ้
ห้า
โอเคผมก็ใส่แค่หนึ่ง
เชี่ย
ดีมากตีฟรี
อืม
โอ้น้ำแข็งมัน
มันจะโดนอีกไอ้เหี้ย
น้ำแข็งมันตามนี่เอง อือหือ
ถ้ามีกิ้งไก่น่าจะดีนะ
ก็ดีพี่ ดีครับอ้าว
ขี่แล้ว
อ้าว
โอ้เยี่ยม
กำลังตีฟรีเลย อ่ะโดนเฉย ไอ้บ้า
เป็นเป็นแบบจะรอดไหมวะเนี่ย
ระหว่างนี้แปดไป
ไอเชียบินหนีอีก
ขอ ขอคิหน่อยโอเค
ลงแล้วนะ
ครับผมมาแล้วครับผม
ครับผม
เดี๋ยวว่าหัวให้
งั้นผมตีหัวนะจ๊ะ
เอาเลยจัดไป
หันน่ะเออ มองไม่เห็นอะไรเลยครับนอกจากเลขคิ <laughs> กระแสคิ
อืมสองสาม
ไม่สน
แต่แผลนั่น ต้องไม่เข้าแผนเลย
โลภ damage เอ้าลืมไป
ไม่เข้า
เออเออติดกำแพงติดกำแพง พอใจยัง
มาเหลืองครับ
อืม
เออ
หกหนึ่ง
ตบตบไปเลยวนให้ครบเลยอะบาสอีกทีหนึ่งเลยจะได้
สาม
ชัวร์ชัวร์
อืม ดีฮะ
เอาไอ้เหี้ยที่ไม่โดนพ่อ
ขออีกสักไม่เอาดีกว่าเก็บหนีดีกว่า
อื มแม่งดาบ
อืม
อ้าวอ้าว
สามต้องดาบสามอย่างนี้
ไอ้ไม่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 ใช่ตอนนี้ไอ้ต้น
สองครับ
นี่ผมเปิดเอง
นี่เน้นเน้น
โดนเหรอพี่
โอ้ยยังจะโดนอีกไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอเค
อืม
ขอสะเอ้ย
เอ้า
ถอยสิถอยสินั่นแน่ยากหน่อยฮะยากหน่อยฮะ โดนแล้วฮะ เก็บอาวุธแล้วฮะ แหม รักไก่ยากจังเลยนะเรา เกิดอะไรขึ้นผมนึกว่ามีใครขี่อีก
เพิ่งจะขี่ไปคงไม่ขี่เร็วๆนี้หรอก มารออยู่เลยท่าเนี้ย
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
พอแล้วมั้งไปตีคนอื่นได้แล้วมั้ง
เอ้ามาหาหน้านี้
อ้าวตีฟรี
อืมติดน้ำแข็งไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วอู่กดชี้ไม่ทัน อุ้ยตกใจ
เอ้า
อืมดี
เกือบ
ชอบ
เอ้ยเกือบไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูมันนั่งเก็บอะไรเนี่ยไอ้บ้าเลย
อ้าว
อ่า
อ่า
โดนอ้
ล่วง
เยี่ยมเยี่ยม
าวอ้าวอย่างนี้
เละเทะรอบเนี้ยมึงอ่ะ
อย่างนี้ เละเทะ
ไอ้เชี่ยติดขา ไปไม่ถึง
เราหรือมันพี่เละเทะเนี่ย
อืมสองพันหนึ่ง ไอ้เหี้ยเกือบสองเกือบสองพันสอง
เอ้ยบึ้มหัวฟรีเว้ย
โหแล้วเมื่อกี้ถ้าติดคูเลสเซนน่าจะถึงสองพันสองเนี่ย เฮ้ยลืมหินเลยไอ้เหี้ย
อืมผมอุตส่าห์เนียนๆ
ตีกำแพงเนี่ย
<laughs> อุตส่าห์เนียนๆจะไปใช้ตอนจบ
ผมจะยิงละ
อือหือผิด เข้าไปโดนเลยจ้ะ ยังไงอะยังไงอะยังไงอะเรา
ไม่ยอมลงด้วยไอ้เหี้ย
ยังเอ้าผมโดนอ๋อผมโดนพี่ต้นตีกระตุก
เฮ้ยหมดดาบนุ้ย
<laughs> ผมไม่ได้ใส่ไอ้นี่มาพี่ อ้าอย่าทำเขา ออกซ้ายออกซ้ายโอเคถูกต้อง
เหลืองแล้ว
เอ้า
จับโข่งได้นะครับ เออแต่ว่าเอ้ย
เดี๋ยวหินไปไหนวะ
เอ้ยถึงนี่เลยวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ทันแม่งเอ้ย
เออ
เอา
อ่าอ่า
โอเคสวยครับ
ดีครับผม นั่นแหละครับนั่นแหละฮะท่าน
ไปลูก
รอหัวเลย
ผู้ชมใช่ฮะนั่นแหละฮะ อืม
เอ้าวืด
สุดยอดไปเลยฮะ ไปแล้วฮะ
เอ้ยเหี้ยดาบสุดท้ายวืดแม่งข้างหัวพอดี
ของผมไปวืดดาบสอง
เล็งผมอยู่มาเล็งผมอยู่ ขอหัวไปหาง
เอาหนีแล้ว
เย้
ไอ้เหี้ยสับไม่โดน
สุดท้ายไม่ได้ใช้หินเลยแม่งหนีก่อน
สบายใจ เฮ้ยพี่ไปใช้เฟสสุดท้ายไง ปิ๊ง เฮ้ยเฮ้ย มันอ๋อโอเคมันขึ้นว่ามีปิ๊งปิ๊งสองชิ้น ไม่ได้ไม่ได้ ไม่สไลด์อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันเอ้ย อีก
เฮ้ยไฟเต็มพื้น ไม่สไลด์วะ อีกทีอีกที เออ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้
ไกล
โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
ไกลขนาดนั้น
เอ้ยแม่งเข้าผิดจังหวะ
ไกลขนาดนั้น เฮ้ยอะไรวะ
ไอแยกลาดพร้าว
อืม มันเล็งผมมันเล็งผม
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย
ตีนะ
เฮ้ยแม่งวิ่งอัด
อือหือยอมโดนก็ได้
เฮ้ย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 
ไหวพี่ไหวไหวไหว
เอาไปเอาไป
เอ้า ไอ้บ้าผม
ไอ้เหี้ยใบก้อนใบก้อน
ผมนึกว่าพ่นกวาดเมื่อกี้ บึ้ม เออเราจะตีกันตรงนี้ใช่ไหมผมไม่มีปัญหานะ
โอ้แล้วไปตรงนั้นด้วย
ผมตีกับเจ้ามาแล้วนะตรงเนี้ย อืมอืมเล็งคนอื่นได้ไหมอ่ะฮะนาย
ว้าย
อืมเหี้ย
ฮะ เอ้าเฮ้ยผิดท่า ออกก่อนเลย เครื่องผมดีเลยตอนนี้
อุ้ยเฮียเอ้ยแม่งติดมุม
ไหวไหมพี่
อาตีครับ
เฮ้ย
ขยัน เฮ้ย โอเค เรียบร้อยเนาะ
ล้ม
นะฮะวัดเปิดแผลฮะ
อ่ะ อืมหางก็ได้ โอ๊ย แต่หางโดน ต้องเข้าไปใน โอเค ไม่ work ไม่ work ไม่ work ไป
อืมเอาไว้ดี
อ่ะเก็บไม่โดนไปละจะตายห่าแล้ว
ไหน ไปไหน ผมอยู่ ผมใช้แฟลชอยู่ เอาแฟลชออกก่อน โอเค อย่าขยับมา เออ ดีมาก ใช้ท่านี้ดีมาก โอ๊ย ทำไมโดนวะ
เฮ้ย
อธิบายผมที ทำไมผมโดน
เอ้า สามดาบแล้วไม่โดนแล้วเว้ย
อืม
อ่า หงายไป
ก่อนแล้วครับ
ดีครับผม อย่าเพิ่งไปไหนนะ เออ ไปเถอะ เออ ถ้างั้นอะ ถ้าจะยิงไม่โดนเลยอย่างเงี้ย โอเคปะพี่ มีหินอีกสองก้อนให้ยิงใส่หัวนะ <laughs> ใช่ไหมสองก้อนไหม
สองก้อนครับ
ก้อนยังไม่ได้ใช้สักก้อน
อืม เอาละ
เดี๋ยวใส่ล็อกสแตนดี้ชาร์จหัว
โอเค งั้นผมวางระเบิด อ่ะ โอเค โอเค
เรียบร้อย
อืม
ไอ้เหี้ยจะบากโหดซะหน่อย
เอ้ย
ไอ้เกือบโดน
โดนเปล่าวะ นี่แน่หนึ่งดอก
เอ้า
มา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  เอ้า
อ่ะตาย
เออ
ตาย
ก่อน
<laughs> หินสองก้อน
เร็วกว่าเมื่อกี้
หินก้อนที่สอง
บอกแล้วว่าใช้ใช้ไปเถอะ ไม่งั้นเวลาจะเร็วกว่านี้
อ่า ยิงใส่ตัวเองก็ได้ งองแง เสียใจ เออ เพราะพวกพี่ไม่ยอมออมมือนั่นแหละ
ต้องออมมือด้วยเหรอวะตัวนี้ แต่พอเล่นจังหวะได้แล้วว่ามันง่ายกว่าไอ้ นามิเอลส้มอีกนะ
ใช่ครับ
ใช่ <laughs> ใช่พี่
แต่แค่นามิเอลมันไม่มี mechanic มาบออย่างการวิ่งชนแล้ว knockback
น็อกแบ็กเออแต่ว่าแค่ท่าปกติของมันก็น่ารำคาญแล้ว
แรงใช่ไหม
อืมพอพี่ต้นเล่นสวิตช์แชกโดยที่ไม่เกาะตัวมันก็เลยสบายสบายไงพี่
อืม
เพราะถ้าพี่เกาะตัวเมื่อไหร่นะ นรกเลยอะ
ปกติจะเล่นแบบอย่างแบบนี้แหละแล้วก็เน้นเจาะเกาะเอ้ยเกาะที่หางเอา
อืม
โอ้ยได้ใบแรกก่อนนอนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยได้ได้วี
เฮ้ย
ไอ พี
ผมไม่ ผมไม่ได้ วี ไอพี
ไปเนี่ย
เอออีกแล้วเหรอ่ะพี่
แต่ได้ตั๋วอย่างอื่นอย่างละสองใบ
เออเนี่ยเนี่ยเป็น quest แรกของวันเนี้ยที่ผมไม่ได้ วี ไอ พี นะแต่ว่า Velkhana สามใบแล้วก็ Reserve สี่ใบพี่ เออ สบายใจ
จริงขอแค่ วี ไอ พี อย่างเดียวเพราะว่าดื่มแม่งครบหมดแล้ว
<laughs> หึอ๋อมีพี่ต้นกินยาด้วยใช่ไหม